อ่ะ ถอยมาอีก เออ
เราไปมาแล้ว ออกไปหมดทุกเลย
ท่วมไหมนะ ก็ยังหาน้ำใส่เขาอยู่ คนดีแต่ไม่มีน้ำใส่เขา
ไหนคือกัน น้ำไม่ใส่ถึงเลยนะ
มันกี่ลำนี้มันไปเจรจาหยุดยิง
ลำนั้นไม่รู้ดิ
แล้ว
ลำเนี่ย
เนี่ย
ลำก็บ่ายโมง บ่าย 2 บ่ายโมงเนี่ย
โอ้ ข่าวนี้ มันจะเจรจากันแบบไหนอะ
รู้เลย โทรศัพท์ มีแต่คนมาเอา มีใครเสียใครให้ตลอด เข้าบ้านเลย
เขาทำลายระเบิดละมั้ง
มันยิงอะไรมาตุ๊บอยู่ที่สุรินทร์ มือปืนเนี่ย ตำรวจมือปืนอะไร เพราะว่า
ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ เจรจา
ใครเสียใครให้ชาวบ้าน
เออ มันเจรจากันอยู่ แต่ว่าเพิ่งไปเจรจากันเนี่ยเนาะ เจรจามาเลเซีย
เนี่ย รู้ไปเจรจา ไอ้ที่เขามันไปเจรจาอยู่ โดยตัวทหารมันไม่ได้ไปเจรจาได้อยู่แล้ว คอยดู คอยดู คอยดูตอนค่ำนี่มันเป็นไง ก็สุรินทร์
เออ
ยิงปืนอะไรมาทุบ แล้วก็ขับจะรู้แล้ว
ถ้ามันยิงมันต้องข่าวประโคมนะเว้ย
ว่ามีข่าว
ยิ่งนักข่าวมันยิ่งหลายอยู่ คนในพื้นที่ก็ยิ่งหลายอยู่ แต่ยิงนี่พวกเฟซพวกอะไรนี่มันรายงานเร็วจังดอก
เดี๋ยวนี้แบบ โฆษกนายกแล้ว โฆษกประจำ
รัฐบาล
ขับรถ
ทุกวันนี้ข่าวสารมันเร็วไปสิตาย
เร็ว คนหลายเลย
ตัดผมสามหัวแต่ตัว วันละสองสามหัวตัดผม
มันก็มาอยู่นะ เห็นรอยอยู่กับสี่หัวห้าหัวอยู่คนเดียวได้หัว มาอยู่คนเดียว หัวโลน หลัง วันนี้มีวันเอง เดี๋ยวมันจะจัดกิจกรรม
เออ
รถมันแดง จากคุณทำแล้วแบบนี้ เห็นมีคนแบบนี้เป็นตัดผม
เนี่ย
คนอ่านมีคนคน
วันไหน วันอาทิตย์เหรอวะ
ใช่ วันอาทิตย์ ผักจะแตกนวด
ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเหรอวะนั่น
ฮะ
ไม่ได้กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยง 5 โมงเย็น <laughs> กินตายเนี่ย ก้มลงนิดนึง เออ ก้มลงนิดนึง ก้ม เออ ผมแล้วนี่นะ อะไรอย่างแผงฤทธิ์นะ แผงฤทธิ์ นิ่งกันนิ่งกันนิ่งกัน ไม่ง่วงนอนนะ มา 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 แค่นี้แค่นี้
ถ้าอยู่มาอยู่เนี่ย มันมีงานเกิดเขา ทีนี้ก็อยู่
เขาหลายลูกแล้ว แต่ว่าไม่ถูกจักลูก นี่ถ้าครึ้มเฉยๆ เนาะ ชึบ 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 จั๊กจี้ เดี๋ยวก็เสร็จ เดี๋ยวก็เสร็จ เกือบ เล็มแป๊บนึง เล็มแป๊บนึง เกือบแล้ว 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 นิดนึง นิดนึง เล็มนิดนึง จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นิดนึง เสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องกินอีกหมูเด้อ ตัดผมนี่ ว่าง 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 ว่าง
ตั้งแผงเนี่ย เปลี่ยน
ครับ เอาแต่คางนี่
ได้ หันหน้าไปหากระจก
ทรงต่ำ
โอ้ย มือจิมาลำมาคอย
เอาลิ้นเฉยๆ
เออ เวลาตอนช่วงเขาหว่านเนี่ย โอ้ ขยันตกแท้ๆ
รอน้ำแข็งไปปุ๋ยแล้วเขาเนาะ
รอฝนไม่มาก็หญ้าก็สิขึ้นอีกที
แค่นั้นเลยครับ พอสนามมาก็หญ้าท่วมเขาตายหมดตัว
ไปไหน
หว่านแหไปหว่านกันไหน
หว่านกันไหน
พูดลุงหัว
โอ้ ไปรื้อแหนเหรอวะ รื้อพวกหญ้าพวก
บ้าน
ก็หน้าบ้านนั่นแหละ เอาปลา ลูกปลาไปปล่อย ไปเลย รื้อพวกหญ้า พวกจอก พวกแหนขึ้น
หนาโพด
หนาโพด มีแต่งูปลาเด้ มันสิไปกินลูกปลาหมดอะ ปีที่แล้วปล่อย 1,000 ไม่เห็นจักตัวเนาะ เออ ปล่อยอยู่นาน่ะ พันเงินน่ะ ไม่เห็นปลาจักตัวน่ะ ตัวเดียวก็ไม่ได้กิน ปีนี้ก็เลยซื้อไปปล่อยใหม่ หมดไป 800 กว่าก็นะ ลองอีกจักปีดูนะ มันจะได้จักตัวไหม
เดี๋ยวคืนเนี่ย
<laughs> ปีที่แล้วเงินพันนะเนาะ ไม่เห็นจักตัวเนาะ ตัวเดียวก็ไม่ได้กินเลยแหละ อันที่เห็นนั่นน่ะเป็นสระหน้าบ้านดอก ที่แรกปล่อยกุ้ง ที่นี่น้ำมันเน่าหรือไงน่ะ วันนั้นซื้อโครงไก่ไปดักไม่เห็นจักตัว
เป็นไงกุ้งวะเนี่ยกุ้ง
เพราะว่ามันตายแล้วคนไม่อยู่อะ น้ำเน่าไม่ได้เปลี่ยนน้ำ
ต้องหยุดถ่ายน้ำด้วย
ต้องดูน้ำว่าน้ำเน่าเสียไหม อันนี้เองไม่ได้เปลี่ยน พวกจอกพวกแหนมันเน่า มันก็น้ำเสีย ไปวันนั้นตายตั้งหลาย จะตัวใหญ่ๆ เนาะตาย
ช่วยดูแลให้ว่า ถ่ายน้ำ
เองไปบางทีก็ไม่ได้เปลี่ยนน้ำ ไม่ได้อะไร โอ้ย ปล่อยไม่ใช่น้อยๆ เนาะ สระหน้าบ้าน คือว่ามันจะเหลือมาก มันมีครั้งหนึ่งอะน้ำมันเน่า เดี๋ยวนั้นนิ่งๆ ก่อนเด้อ แล้วมันจะไม่สวยเด้อ ฟันแม่มันจะไม่สวยเด้อ เดี๋ยวนิ่งก่อนแป๊บนึง แป๊บนึง นิ่งๆ แป๊บนึง นิ่งๆ นิ่งๆ แป๊บ อึดใจหนึ่ง อึดใจหนึ่ง ใจหนึ่ง นี่ก็เลยซื้อปลาตะเพียน ปลาอีสบไปปล่อย ปล่อยมันได้กินพวกวัชพืช พวกจอกพวกแหนไป ดีกว่าปล่อยมันว่างๆ เฉยๆ นั่นแหละ อย่างน้อยๆ เองอยากก็พอได้เอาเบ็ดหย่อนมาปิ้งมาอะไรด้วย
อยู่หน้าบ้านเลย
อยู่หน้าบ้านเลย แต่ก่อนมันเป็นสระใหญ่เนี่ย ที่นี่บ้านมันสิพัง มันดินสไลด์ลง เลยถม โอ้ ไม่เข้าท่า ถมหมดไป 4-5 หมื่นแล้ว ยังเหลืออยู่แค่นั้น ตอนนั้นเขาเอาดินหนี เอาดินฟรีแล้ว เดี๋ยวกันเด้อ เดี๋ยวกันเด้อ เดี๋ยวจะไม่รอเด้อ โอ้ หัวด่างไม่กล้าขึ้นเวทีเด้ แล้วหัวจะด่างแล้วจะไม่กล้าขึ้นเวที ผมจะร่วงใส่ลิ้นแล้ว นิดนึง เล็มนิดนึง เล็มนิดนึง นิดนึง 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 ฮะ จาก
ไปงานศพไหนมา สองคันสามคัน เป็นเพื่อน ก็เป็นคนไปงานศพ
น่าจะใช่ เท่ยัง เท่ยัง อยู่วัดไหนรู้
ในตลาดนี่ก็คือขาย คนในตลาดนี่
ปึ๊บ พอยัง เป็นตาขึ้นเวทีได้ยัง
วันนี้ก็ได้หารางวัลเลยเดียว
ว่าอะไรนะ
ดูในตัวอ่านภาษาอังกฤษตัวอะไร
เออ
อะไรก็การมาบอก
โอ้ เก่งจน
ตัวหารางวัลเรียก
เนี่ย เด็กเรียนก็ ไม่ใช่ดื้อเฉยๆ ดื้อเรียนเก่งด้วยนะ ใช่ไหม คนนั้นอยู่กับใครล่ะ อีกคนหนึ่ง
คนนึงเลิกเวลา
โอ้ เลิก
แม่ไปรับ แม่เขาไปรับ
ไม่ได้เรียนบ่อนเดียวกันนี่
บ่อนเดียวกัน แต่เลิกคนละเวลา ป.3 เลิกเวลา
เออ อันนี้อยู่ชั้นไหนนี่
อันนี้อนุบาล 3 ไอ้คนที่นั่น ป.3
ป.3 เอาห่างกันหลายอยู่ดีนะเนาะ โอ้ ตัวเท่าๆ กัน
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ห่างกันหลายปีอยู่ตัวนั้น
3 ปี
โอ้ นึกว่าจะอยู่ไอ้ใกล้ๆ กัน นั่นแหละ
คนที่ ป.3 เนี่ย อนุบาล 3
โอ้ ห่างกันหลายปี
อยากรู้เลยทีนี้
ตัดผมก่อน เดี๋ยวจะเพิ่งดึงออก เพิ่งดึงออก ผมยังติดเต็มอยู่เลย เออ ติดชุดนักเรียน เดี๋ยว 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 อ้าว ลงได้
ครับ
ครับ เออ